กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Battlefield 5 นะครับผม ไปครับเราต้องทำลายเอกสารเนาะ แต่ก่อนทำลายเอกสารผมขอจัดการพวกมันก่อนได้ปะนี่ เรามีทั้งสไนแล้วก็ปืน AK เหล็กครับ เป็นปืนที่โคตรจะ OP นี่ปืนจาน ใช้ได้อยู่นะครับนี่ เอาปืนจานไปยิงก็ได้ครับ ผมว่ามันก็ไม่แย่นะปืนจานนี่ หวัดดีเพื่อน ฮัลโหล my friend my friend ใจเย็นครับ เลือดไม่ค่อยมี reload ก่อน ไหนวะ อ๋อ เจอแล้วครับ ยิง แล้วก็ยิง ตรงไหนตัวหนึ่งโอเค หมด หมดอดล้างตุด ไปกันเลยครับ ไปเลย ทุกหน่วยเดินหน้าต่อไปได้ เราต้องเดินหน้าต่อไปเพื่ออนาคตของลูกหลานเรา มันอยู่ชั้นสอง โอ้ยตายแล้ว มันตายแล้วครับผม มันตายแล้วครับผม ตายแล้วตายแล้ว นี่เหรอครับ เอกสาร ทำไมเอกสารลับเขาต้องใส่อย่างนี้กันด้วยครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
Jetzt zurück zu Stefan. Erledigt.
ไปครับ รีบกลับไปเร็ว กลับไปที่รถถังเรา โอ้ยพวกมันมากันแล้ว บ้าเอ้ย ผมว่าผมต้องกลับทางเดิมครับ ทางที่ดีที่สุดคือทางเดิม เออ ไปกันเร็ว เร็ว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 เพื่อนเร็ว มาแล้ว ทางนี้ออกซ้าย เดี๋ยวช่วยแป๊บนึงครับ ออกซ้ายนี่ แล้วก็ ทางนี้ แล้วก็ลงหน้าต่าง รถถังจ๋า พี่มาแล้ว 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 เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วผู้บัญชาการ เราต้องรีบไปกันต่อนะเพื่อนนะ แล้วยังได้ยินเสียงพวกมันอยู่เลยครับทางซ้ายแบบกำลังบ่นอะไรกันไม่รู้เงียบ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  ฉันมาแล้วเพื่อนฉันมาแล้ว โอ๊ยใครมันยิงตรงนั้นวะ ยิงทำไมเพื่อนใครอนุญาตให้ยิง ยิงก็ยิงไม่โดนอย่ามายิงที่หลัง ตรงนั้นเหรอยิงครับโอ้มันติดอะไรเมื่อกี้เนี่ย ยิง เออ อ้าวมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วมาอีกลำเหรอเรียบร้อย ใจเย็นนะครับ ผมหาก่อน มาอีกทีหนึ่ง แตกครับ ตรงนู้น เออ ร่วงไปอีกหนึ่ง คือรถถังไทเกอร์มันดีขนาดนี้เหรอ โคตรแจ่มอ่ะ ไปกันเลยคริส รีบไปรีบไปเร็ว ตรงนู้น ยิง ใจเย็นครับอีกนัด อีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่ง สุดยอด ยิงลมคมกิ๊บ แต่ก็ยิงโดนดีนะครับผมเองก็แม่นเหมือนกันนะผมมันก็เอาเรื่องอะนะ ก็ไม่ได้ขี้หมูขี้หมานะครับผม แค่ขี้กาขี้ไก่เฉย มาแล้ว อีก100 กว่าเมตร ข้างหน้ามีอะไรไหม เหมือนจะไม่มีครับมันก็เดินทางไปต่อเลยยาวๆเลย บิน บิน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 มีหมา น้องหมา น้องหมาทำอะไรจ๊ะ โอ้โหพื้นที่แถวนี้ ข้อควรระวังของผู้พิทักษ์กล้าหาญและสูงส่ง พลเรือนทั้งหมดถูกอพยพออกจากเมือง ปิตุภูมิปกป้องและหวงแหนพลเมืองทุกคน พวกคุณทุกคนสำคัญ พวกคุณมีค่า โอ้โห การสูญเสียครับ สิงโตในหมู่ผู้ชาย และสาเหตุของคุณนั้นยุติธรรมดี แขวนคออย่างนี้เหรอ โอ้แขวนคอแล้วแขวนป้ายด้วยครับ การสูญเสียเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยอะ แล้ว เอ้ยไอ้นี่มันคนที่เราส่งออกไปตอนแรกนี่
Hartmann?
ฮัสมัน
Dieser Idiot! Halten Sie den Mund!
หุบปาก
Er hat seine Pflicht getan, wie befohlen.
เขาทำหน้าที่ของเขาตามที่ ร้องขอ
Seine Pflicht?
หน้าที่ของเขา
Nein,
ไม่
er war ein Verräter.
เขาเป็นคนทรยศ
Einer von uns.
เขาเป็นหนึ่งในพวกเรา
Fahren Sie weiter zum Hauptquartier.
ขับรถไปที่สำนักงานใหญ่ โอ้โห ลาก่อนนะไอ้หนู
Wo sind die?
พวกเขาอยู่ที่ไหน
Wo sind die Verteidigungsstellungen?
การป้องกันครั้งใหญ่อยู่ที่ไหน
Kommandant, was ist hier los?
ท่านครับ เกิดอะไรขึ้น
Ich werde es herausfinden.
ฉันจะหาให้เจอ
Und Sie reißen sich zusammen, Schröder.
และคุณจะดึงตัวเองเข้าด้วยกัน
Oh mein Gott.
โอ้โหพระเจ้า
Es geht alles den Bach runter.
ทุกอย่างกำลังพังทลายลง
Mensch, Peter, was machen wir denn jetzt?
เราจะทำยังไงตอนนี้ปีเตอร์ ต้องสู้แล้วก็ตายไปครับ แล้วคนตายตั้งกี่คนนะ การป้องกันครั้งใหญ่อยู่ที่ไหนพวกเขาควรอยู่ที่นี่
Bleiben Sie, wo Sie sind.
อยู่ในที่ ที่คุณอยู่
Ich besorge uns ein intaktes Funkgerät.
ฉันจะหาวิทยุใช้งาน นี่ครับ
Sobald meine Männer
เป็นเวลาสลับการคิด
in Sicherheit sein würden,
สลับการประเมินใหม่
würde ich Zeit haben, über alles nachzudenken,
อีกด้านหนึ่งทั้งหมดเมื่อคนของฉันปลอดภัย
die Lage zu bewerten. Das redete ich mir jedenfalls ein.
อย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่ฉันบอกตัวเอง
Damals
ฉันพยายามอย่าง หนักเพื่อรับรู้คำโกหกของตัวเอง
ich meine eigenen nicht erkannt.
ฮัลโหล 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 กองกำลังใดๆที่ ยังไม่ได้ข้ามแม่น้ำคุณต้องล่าถอยในทุกวิถีทาง ตอนนี้มีคำสั่งครับให้เราล่าถอย แล้วพวกมันก็ โอ้โหมากันเยอะมาก หนีกันเลยเร็วเพื่อน โน่รถถังของฉัน ยิงมัน ฆ่าพวกมันให้หมด โอ้โห ยิงครับ ยิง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  โอ้ย โคตรเจ็บเลยทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ โอ้
In Bewegung bleiben und Deckung suchen.
มันเข้าไม่ได้ครับผม เคิร์ตฉันเข้าไม่ได้ <laughs> ช่วยฉันด้วยดิ หรือว่าเราคือเคิร์ตครับ ผมไม่รู้เราคือใคร แกเป็นใคร จับฉันทำไม แกต้องการอะไร โอเคครับ เข้าฝั่งนี้ โอเค เรียบร้อยแล้ว ยิง ยิง อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งครับ ทางขวา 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 ยิงเพื่อน พวกมันยิงเราดีนัก ยิงพวกมัน ไม่ให้มีชีวิตรอด อีกคันหนึ่งเหรอ มาดิวะ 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 จะสู้เหรอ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 จะ สู้เหรอ อีกนัดหนึ่งเพื่อน เรียบร้อยครับ มันบอกให้เราล่าถอยตอนนี้ เราต้องล่าถอยแล้วเพื่อน โอ้โห แล้วมันเยอะมากเลยนะ พวกมันมากันอีกแล้วเพื่อน เอาไงกันดีเนี่ย ตรงนั้นครับ ตรงนั้น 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 พร้อม ยิง แตกหนึ่ง ตอนนี้เราต้องสู้ก่อน แล้วเราค่อยถอย แต่ยังไงก็ต้องถอย เพราะมันให้เราถอยแล้วตอนเนี้ย ถ้าเราไม่ถอยตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ถอยง่ายๆแล้ว เรียบร้อยครับ แตกหนึ่ง ยิง ยิงโอเคครับแตก2ซ่อมก่อนครับ
Halt's Maul, Verräter!
มีพวกมันจะมาอีกไหมเนี่ย พวกมันอยู่ที่ไหนบ้าง ไปเร็วเข้าครับ หาทางหนี แล้วก็โอ้โหตรงนี้ขึ้นไม่ได้ด้วย โอ้ยข้างหลัง เร็วดิเพื่อน เร็ว โอ้โหมันช้าครับมันหันช้าหน่อย ยิง อีกนัดหนึ่งแตกครับตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ยิง มันจะมีข้างหลังครับแต่เราขอจัดการตัวนี้ก่อนโอเค โอ้โหคันเล็กแค่นี้ จะสู้กับพี่เหรอจะสู้กับพี่เหรอ คันเล็กแค่นี้คิดจะสู้กับพี่เหรอ คิดผิดคิดใหม่แล้วน้อง คิดผิดคิดใหม่น้อง เอาไปกินใส่หมดครับไม่สนลูกใครไม่สนลูกใคร ไปครับฮิว โอเค77แล้ว เต็มร้อย ไปครับเดินหน้าต่อไป โอ้ยมันยิงมาอีกแล้วอ่ะโอ้โห แล้ว ข้างหลังก็มีครับ no no don't kill me โบ โอ้โหครับ เฮ้ยดูมันขี่เราดิมันขี่ชนเราขนาดนี้เลยอ่ะโอ้ยพวกนี้ ไอ้พวกนี้มัน ระยำต่ำช้าจริงๆเอ้ย เอาไปกิน
Der macht keinen Mucks mehr.
ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นโอ้ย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  ไม่สู้ตอนนี้จะสู้ตอนไหนวะ เอาไปกิน คือ เลือดเหลือ26แล้วไม่นะ ไม่นะ ต้องซ่อมครับต้องซ่อม ซ่อมทันอยู่ แต่ถ้าโดนยิงครับเราจะซ่อมไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องรีบซ่อมแล้วก็รีบหนีรีบไปต่อ เดินทางไปกันต่อเลยเพื่อน อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง โอเค เหมือนจะได้แล้วครับ เดินหน้าต่อไปเพื่อนเดินหน้าต่อไป มันยิงมาครับมันก็ยิงมา เดี๋ยวฉันซ่อมก่อน แล้ว โอ้ซ่อมไม่ได้ครับมันยิงมาไม่หยุดอะ ขี่ไปได้ไหมตรงเนี้ยได้อยู่ครับ มานี่มามานี่มาพวกเองนี่ อยากโดนนี้นะใช่ไหมฉันจัดให้ โอเคครับ70แล้ว โอเคครับ95เหมือนจะซ่อมต่อไม่ได้แล้ว งั้นก็ ออกไปยิงพวกมันเลยแล้วกันครับ ให้พวกมันได้รู้ซึ้งถึงความน่ากลัวของเรา ว่าเรามันคือ สุดยอด ทหารสุดยอดทหาร ยิงพวกมันให้หมด ให้พวกมันได้รู้ซึ้ง ความน่ากลัวของเรา ตรงนั้นครับ ซ่อมครับซ่อม มันมากันอีกแล้วโอ้โหมากันไม่หยุดจริงเว้ย เอาไปกิน เอาไปกินอีกนัดหนึ่งครับอีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่งเอาอีกนัดหนึ่งครับ3 นัดเลยเหรอคันนี้ มากันอีกแล้วโอ้โห ไม่หยุดเลยวะ มากันเยอะจังวะมากันเยอะจังวะโอ้โหแต่ไทเกอร์เรามันถึกมากนะไทเกอร์ เพราะ โอ้โหมันมากันอีกแล้วเหรอฝั่งนี้ผมยิงไปแล้วยิงอีกอ่ะ คือมาขนาดนี้ก็เกินไปไหม มันเกินไปไหมมันเกินไปไหม มันเกินไปไหมครับเดี๋ยวข้างหลังครับเดี๋ยวข้างหลัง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  เอาไปกิน อีกอันหนึ่ง แล้วก็ซ่อมรถถังครับ ซ่อมไปด้วยยิงไปด้วย มา ถ้าโผล่ออกมาบอกแล้วคันนี้มีแตกอ่ะมาละ ยิง เลยคันหนึ่งเลยคันหนึ่ง จะมาก็มาเถอะ ไม่ได้กลัวเลยนะ มานี่มา ขอยิงสักปืนดิขอยิงสักปืนดิขอยิงสักปืนดิ เอ้ย เหมือนจะ พวกมันกำลังจะ เป็นเครื่องบินยิงถล่มครับนี่โอ้โหบนท้องฟ้าเห็นไหม คือ โอ้ย ต้องรีบไปแล้วครับต้องรีบไป ต้องรีบไปหันทางรถถังก่อน รีบไปครับแล้วดูท้องฟ้าดิโอ้โห เครื่องบินเยอะมาก หมายถึงฝั่งอเมริกานะครับ กองทัพทางด้านเครื่องบินก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆอ่ะ ฝั่งเราดิเทียบไม่ติดเลย โอ้โหโอ้ย74ใจเย็นนะเพื่อนนะ ฉันกำลังไป ต้องรีบไปแล้วครับ โอ้โห เยอะจริงเยอะจังวะ ไปครับ เดินหน้าไปต่อ แล้วดนตรีมันบิ้วมากเลยนะ ดนตรีบิ้วดีมากเลย ไปครับรีบข้ามสะพานไปให้ไวที่สุด ก่อนที่สะพานจะระเบิดแล้วเราจะข้ามไม่ได้ ถ้าเราข้ามไม่ได้ถ้าเราว่าเราแพ้แล้วครับหมายถึงตัวเราเองนะแพ้ โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้ตีนตะขาบขาดแล้ว สะพานขาดไปที่เรียบร้อยแล้วเพื่อน เราจะกลับยังไงวะเนี่ย เคิร์ส
Sie haben uns verraten.
พวกเขาโกหกเรา
Die haben die Brücke gesprengt.
พวกเขาระเบิดสะพานแล้วปล่อยให้เราตาย
Verrecken lassen.
Das weißt du nicht, Kurz.
เราไม่รู้เรื่องนั้นเคิร์ส
Komm,
มาสิ
wir müssen jetzt.
เราต้อง
Was?
อะไร
Starke Zeit.
แสดงความแข็งแกร่งเหรอ
Hä?
ฮะ
Herrgott.
พระเจ้าช่วย
Sieh dich doch um, Peter.
สิ่งที่เราเชื่อปีเตอร์
Gott steh uns bei.
พระเจ้าช่วยเรา
Alles, woran wir geglaubt
มองไปรอบๆคุณสิ
Alles, was wir dafür getan
สิ่งที่เราทำอ่ะ
Es ist vorbei.
มันจบแล้ว
Komm.
ไม่เคิร์ส มา
Tu das nicht, Kurz.
อย่าทำเลยนะ
Peter, es ist vorbei.
มันจบแล้วปีเตอร์ เอ้า
Er war ein Verräter.
เขาเป็นคนหลบหนี
Kurz!
เคิร์ส
Kurz!
เคิร์ส มึงยิงมันทำไมอ่ะ ฉันรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนคุณ แต่เขาเป็นคนทรยศ คนอ่อนแอไม่รอดนั่นคือคำพูดของคุณ
Bei dir, Kurz.
โอ้โหแล้วมึงยิงมันทำไม ไอ้บ้าเอ้ย คุณต้องกลับเข้าไปในรถถัง โอ้โห มึงจะสู้ยังไงวะ แล้วพวกมันเยอะขนาดเนี้ย ทำไมมึงต้องยิงด้วย ไม่มีทางสู้ได้เลยครับ รถถังก็พังแล้ว โอ้โหยอมแพ้ครับแล้วก็โดนยิง คือง่ายๆครับ ยอมตายดีกว่ายอมแพ้ ฤดูไม้ผลิปี 1945 จักรวรรดิเยอรมันถูกผลักกลับไปยังพรมแดนเดิม พลเมืองที่หิวโหย การผลิตที่พิการ อุตสาหกรรม กำลังตายโอ้โห แต่ไม่ยอมแพ้ เราจะไม่ยอมจำนน ไม่เคย เราอาจจะถูกทำลาย แต่ถ้าทำลายเรา เราจะลากโลกไปกับเรา โลกที่ลุกเป็นไฟ ทหารเยอรมันภายใต้การต่อสู้ ภายใต้คำสาบานที่ว่าจะเชื่อฟังผู้นำอย่างไม่มีเงื่อนไข ส่วนใหญ่ทำตามที่พวกเขาบอก การต่อสู้จะมีแต่การสูญเสียครับ ผู้ฆาตกรรมไม่ใช่สัตว์ประหลาด พวกเขาเป็นผู้ชาย และนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับพวกเขา อลิส
I was a good soldier,
ฉันเป็นทหารที่ดี
one among many,
หนึ่งในหลายๆคน
firing cruel weapons at
อาวุธที่โหดร้ายใน เครื่องแบบ
strangers in different colored uniforms,
ที่แตกต่างกันไป
in countries that didn't belong to any of us.
ใน ประเทศที่ไม่ใช่ของเรา
God help us all.
พระเจ้าช่วยพวกเราทุกคน
The wheels of war
วงล้อแห่ง สงครามยังคงหมุนอยู่
are still turning. Throttle set,
ชุดคันเร่งเครื่องยนต์คำราม
engines roaring, armed, fueled,
ติดอาวุธ
in motion.
เติมน้ำมันในการเคลื่อนไหว
But against all of that horror,
แต่ท่ามกลางความน่าสะพรึงทั้งหมด นั้น
one thing
สิ่งหนึ่งทำให้ฉันมีความหวัง
gives me hope. I have glimpsed another world.
ฉันได้เหลือบไปยังอีกโลกหนึ่ง
A world where humanity shines brightly,
โลกที่มนุษยชาติเป็นประกายอย่างสดใส
rising from the ashes of these dark times.
ลุกขึ้นจากเถ้าถ่านจากช่วงเวลาที่มืดมน
Burning with hope,
เผาไหม้ด้วยความหวัง
it illuminates a path through this wreckage.
มันส่องสว่างผ่านเส้นทางซากปรักหักพังนี้
A path
เส้นทาง
to somewhere better.
ไปที่ไหนสักแห่งที่ที่ดีกว่า โอเคครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ